ยังไม่มาแข่ง แต่เพลเร็วเกือบว่า มันว่าพ่อมันก็เป็น ที่มันมีเขา
อะไรอ่ะ
ควาย
ควาย แล้วเมื่อกี้บอหรือควาย
ควาย
ควาย
ควายมันชอบมาก
ชอบอะไร
ชอบหญ้า
ชอบอะไรอีก
มันก็ชอบน้ำ
ชอบอะไรอีก
หนูว่ามันมีนม
ใครมีนม
บอก
บอมีนม
แล้วหนูก็บีบออกมา
บีบออกมาด้วย
แล้วหนูก็เอาไปขาย
เอาอะไรไปขาย
นม
เอานม
แล้วหนูก็เอา ขึ้นรถยนต์
ขึ้นรถยนต์เลยเหรอ
แล้วหนูก็ปิดฝา
ปิดฝาด้วย
แล้วเพกเอาแล้วหนู ถ้าหนูก็ให้นม
ให้นมอะไร
ให้นมบอ
ให้นมบอ
ไอ้แค่เก็บให้ เอา
ใครไปเก็บ
ใส่รถยนต์เลยแหละ
เหรอ
ใช่
ได้เยอะ
ว่าแต่รถยนต์มันขนไม่พอ
เหรอ
เราต้องเรียกรถมันเติมเพิ่ม
รถอะไรนะ
รถพยาบาล
เรียกรถพยาบาล
อุ้ยไม่ใช่รถดำ
เรียกรถดำ
แล้วก็รถขุดดิน
รถขุดดิน
แล้วก็รถปูน
รถปูนด้วย
แล้วก็รถตักดิน แล้วก็รถแทรกเตอร์ แล้วก็รถเกต
หนาวปะ
ไม่เอา
ทำตัวหนาวหน่อยดิหนาวไง
เมื่อกี้หนูอาบน้ำเย็นมาก เมื่อกี้หนูฝันไปเอง
ฝันว่าไง
ฝันว่า
ฮะ
ผีอยู่บนบ้าน
พี่อยู่บ้าน แล้วน้องเพทำไง
ใช่ แม่ก็ตีหัว
ตีหัวใคร
ผี
ตีหัวพี่เลย
เพไม่กลัวเลย
น้องเพไม่กลัวเลยเหรอ
ใช่แม่อยู่ ถ้าเพมันไม่ตามเลย
ใครไม่ตาม พี่ไม่ตาม ว่า ทำช่วยๆนะ ตรงไหน
รอตรงนี้ แล้วหนูก็ถือไม้เล็ก
ทำไม
มันหนัก น้ำหนักมันเป็นของผู้ใหญ่
เลอะเทอะ